สวัสดีครับผม goddi offee ดูรถเป็นเน้นรถสวยครับ วันนี้นะครับมานำเสนอรถ เกือบ สามสิบสี่สิบ คันนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะครับเลขไมล์น้อยๆเลขไมล์น้อยๆนะครับเลขไมล์น้อยๆเข้ามาหลายคันนะครับ เข้ามาหลายคันนะเข้ามาหลายคันนะ อ่าอย่างคันนี้นะครับอย่างคันนี้นะ ท้ายเดิมแบบนี้นะครับท้ายเดิมแบบนี้นะท้ายเดิมแบบนี้นะ เป็นตัว E plus นะครับเป็นตัว E plus นะครับ ปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ ช่วงล่างดีๆแบบนี้นะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับ ช่วงล่างสวยๆแบบนี้นะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับ นี่นะภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะ E plus จะเป็นเบาะผ้านะครับ E plus จะเป็นเบาะผ้านะไฟหน้าจะเป็นตัวใหม่ ไฟหน้าจะเป็นตัวใหม่นะครับ อ่า จะเป็นเบาะผ้านะครับไฟหน้าจะเป็นตัวใหม่นะ นี่นะ ไฟหน้าจะเป็นตัวใหม่นะครับโปรเจคเตอร์นะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อย น็อตนะครับไม่มีขยับนะครับฝาโตโยต้าอยู่ที่เดิมรถล็อตนี้สวยจริงๆนะครับรถล็อตนี้สวยจริงๆยางนะ ยางก็แล้วแต่ชอบเลยมีปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับรถหน่วยงานนะครับมีข้อดีก็คืออย่างคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นใช่ไหมครับ เลขไมล์แปดหมื่นพวงมาลัยมันติเนาะ แต่รถทุกคันนะครับ warranty ศูนย์นะ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับน้ำมันเกียร์ นะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับรถโดยรวมสวยจริงๆนะครับ แกะออกมานะครับกระดูกงูอะไรอยู่สวยที่เดิมทุกจุดนะครับรถสวยงามจริงๆนะครับรถสวยจริงๆนี่นะหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ชอบเลขทะเบียนคันไหน อยากได้คันไหนนะครับ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ รถมีเข้ามาเกือบสี่สิบคันนะครับ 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 ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ นัดดูรถได้เลยนะครับ รถสวยจริงๆนะครับไม่ประมาณไม่ข้ามแสนนะครับแสนนิดๆหน้าเดิมหลังเดิมใครหาสี่ประตูเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ นะครับเป็นตัว E plus นะ สองจุดสี่ เป็นตัว E plus นะครับปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ ราคานะครับคาดการณ์นะครับยังไม่ออกนะครับแต่คร่าวๆนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บวกลบนะครับบวกลบไม่ข้ามหมื่นสองหมื่นนะ แต่รถสวยจริงๆนะครับ ที่สำคัญซื้อสดไม่มีแวต จัดไฟแนนซ์นะครับได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รถสวยๆมีประมาณสี่สิบคันนะครับนัดดูรถกับผมได้ทุกวันนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า ผม goddi offee ดูรถเป็นเน้นรถสวยรถมือสองรถไม่แท้ต้องที่ อาร์ ดี ดี Car Center รถทยอยเข้ามาแล้วนะครับสนใจนัดดูรถได้ทุกวันนะครับสวัสดีครับ